เมื่อพร้อม
ได้มาแล้วเนี่ย อื่น กูเข้าถึงคนอื่นได้มาแล้ว
ช่วยมึงเติมให้เลยนะเว้ยเต้ยมึงอย่าเพิ่งโวยวายนะฮะ
ต้องแบ่งดีเหี้ยสิบบาท
โอ้โหขี้รัวๆขี้รัวๆเหี้ยตานี้มาแน่สัตว์
คีพอดีไอ้สัส
ขี้รัวๆเลยจริงขี้รัวเลย
เต้ยเต้ยขึ้นไปแล้ว
มึงชี้ใส่กีบอ่ะ
ใช่ใช่
หวยเอ้ยยังไม่ถึงนาทีกูเสียฟิกอะ
จันละ
ดูฟ้าให้กูด้วยอ่ะด้วยนะ
เออไม่มีใครเข้าหรอกเพื่อน
กูเปิดกูโผล่ล่างไปแล้ว
มีตาไม่ดูเองไอ้ควาย
เออไอ้เหี้ย
ไม่มีใครมาเอาหรอก มีเรวมูลาเสร็จแล้วนะก็จะไม่มีวันถอย
เอ้ย
เอ้ยกูกำลังไปปิดกูกำลังไปปิด ปิดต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 ิด
ชินเอาดิ ที่นี่ก็ได้
เอา
นี่ไงสัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยกูติดอะไรนักหนาวะ
อุ้ยอุ้ย มังกรนี่เหี้ย
เย็ดแม่ไม่ได้เดินเลย รวมมูลาด จับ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 
อุ้ย ผมก็น่ำไอ้สัตว์เกับตายผมก็น่ำไอ้เวน เฮ้ยเมี่ยงไหวไหมล่ะ
มาดิสัตว์เนี่ยพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยระวังระวังกูช่วยเตยก่อนแป๊บนึงช่วยเตยก่อน
เออ เออเออ เออไอ้เหี้ยทีเดียวสวย โอ้โหเรียบร้อย ยังเว้ย โอ้ยกาลีไม่ถอยด้วย เกินไปว่ะ ระวังนะ
ไอ้เหี้ยคิดซี่ยังไม่กลับอีกไอ้สัส
บนสามเพื่อน โอ้
โอ้ยเหี้ยลาบฟ้ากูสัตว์ โอ้ยเหี้ยเย็ดแม่อะไร เหี้ยหาเลนพ่องตายเดี๋ยวเจอกูสัตว์
ใครรับมึงวะ
ชื่อไม่เห็นเคยได้ยินเลยตัวอะไรนะ
แม่งดิ
โหชิบหาย
ได้ป่ะไม่ได้ก็ถอย โอ้ยกาลีเปิดอันติจะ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 บอกบอกบอก
เต้ยเต้ยระวังเต้ยถอยก่อน
เฮ้ยเฮ้ยกาลี อะไรของมึงเนี่ย โอ้โหพากูซวยเลยไอสัตว์
บ๊ายบาย ใครเข้าวะนะ
อีล่อตีนให้กูเฉย
แพนด้า
เฮ้ยแพนด้าเอาสุดจังอ่ะ
โอ้ยจัดเออ
นี่ร้อยนี่ไงแพนด้า ลิงทำอะไรโทษกูเหี้ยอะไรมึงหิวเอง
น้องแม่งนี่
ไอเต้ยมันบอกกูปล่อยมันตามเอ้ากูปล่อยมันตามด้วยเหรอ กูปล่อยมันได้ด้วยเหรอกูสั่งมันเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่เออนะ เออไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ร้องอีกเอาเอา บอกมึงบอกว่าแล้วจะปล่อยให้กูมันไปทำไมว่าปล่อยมันยังไงวะ
เออ
เออจัดไอ้เหี้ย งงเลยกูไปสั่งมันแล้ววะ
โอ้โหสัตว์เอ้ยแม่ง ตายอีกแล้วละเรียบร้อยสัตว์เอ้ย
น่ะนะมึงดูดิ ดูมันดูมัน เฮ้ยเดี๋ยวมันหากูกูสั่งอีกปะเนี่ยกูสั่งมันอีกปะเนี่ย
เรียกคน บวกกับเยน่ายากอยู่แล้ว
มันมันโง่ไง
คิตตี้มันหักอยู่
เฮ้ยสัตว์ จำได้แบบ
จะปล่อยให้กูตามเพื่อปล่อยให้กูถ้าปล่อยให้กูตาม อุ้ยที่เดียวแล้ว โอ้โหพี่ไอ้เย็ดแม่ โอ้รองเท้ากันซีซีดีกว่ามั้งเนี่ยเต้ย
ตอนนี้ไปแล้วเนี่ยเราได้ตั้งเองเว็บ
เฮ้ยเต้เต้มูลาดมูลาด
โดนติด ดับเบิลยู ที โคตรนานเลยเดี๋ยวเปลี่ยนแล้ว เหี้ยลาวิวเนี่ยแม่งนี้สัตว์หมันไส้แม่งว่ะเหี้ย
ที่มันอยู่ด้วยเลยดิกูว่านะ
แพนด้าตายหายแล้ว มันโง่อะไรของมันอ่ะ ไม่ไหวไม่ถอยวะ ปืดบวกเหี้ยอะไรของมึง เฮ้ยอุ้ยชิบเกือบตาย มันหนักพุ่มแล้วอ่ะเหี้ยไม่ได้ฟาร์มแล้วกู มึงดูมึง
เฮ้ยได้ปะได้ปะ
ดู แพนด้าก็ไม่มาไอ้เหี้ย ดูแพนด้า ไม่มาจริงด้วย เออไหลได้ไหลไป อ่าหาอีกไหมนะอ๋อทับเบ้าอีกอืมโง่ ไม่ช่วยเองซะเลย เออกูไม่ได้ไปช่วยมันอ่ะกูรู้สึกผิดเลยอ่ะ นี่กูตามไปช่วยมันไม่ทันว่ะ
ใครจะไปวะเนาะ
<laughs> แล้วกันไปก่อนเลยวะ เดี๋ยวไปปวนแป๊บ
โอ้โห เอ้ยมันแรงอย่างวะเพื่อน
มันโผล่มาได้ไงวะ
แพนด้าดิ โยนแล้วไอ้เหี้ย ออกลูกเล็กน้อยแล้วนะดูดิ ออกลูกเล็กน้อยไม่เอาไม่ไม่เอาแล้ว เอ๊ะแพนด้ามาว่ะ เอ๊ะ
เจอเขาหน่อยเจอเขาหน่อยเดี๋ยวเขางอนอีกนะ
เป็นแท้ไม่ไหว เทไม่ เทไม่ไหวอดใจไม่อยู่ ดักเอาแม่งดิ
ตายไปซะไอ้สัส มันตายสองนะเพื่อนเราจะขึ้นได้ไหม
ทำเวฟเลย
แพนด้าไปอีกแล้ว
เดียว เหี้ย
เต้ยไปมาอีกแล้วเต้ย โว้ยแรงชิบหายเหี้ย
วางนะวางมันดักนี่
ไปแล้วมันเทหาแพนด้าแล้ว โอ้โหเต็มเลยบนเหี้ย
เอ้ยดักเงาเอ้ยดักแพนด้ามันดิ ดักไปเอ๋อดิ คิกซี่กำลังขึ้นมา ดักแม่ง อืมมันออก
ครับ
ตาย CHIN JN หน่อยมา
ไปไงดีอะเพื่อนเหี้ย
เฮ้ย
กลางก่อนกลางก่อน
ร้องไห้อีกนะไม่ไปช่วยมึง นี่กูว่าแล้วมาแล้วจ้า
ตาย
ไปเก็บไปหนึ่ง เอ้ยมันตายสองแล้วนะเพื่อนมันตายสองแล้วนะ
เยน่าเยน่า ดันนี่ดันนี่ดันรวมกลาง
ชี้ไม่มีอะดิ
พี่ต้องไปทำ เพื่อทำมา เฮ้ยเหลือที่นี่ตัวเดียว ดักดักหน่อยมาเอาดักด้วยถอยมาเอาดักด้วย ถอยมาดักด้วยเพื่อน
มาแป๊บพี่ ไป เต้ยมาซอยได้ป่ะเพื่อน
เล่นล่าง เอาเลยชิ้นไล่มันเลยชิ้นไล่แม่งเลย
ดอกสุดท้ายโอ้โหเต้ยพี่ไม่ตายสัตว์เอ้
ไป อุ้ย ไม่
ย
ไม่ตายได้ไงวะ
เหี้ยมันหลบได้ไงวะ เหี้ยตายว่ะ
จะต้องบูจะตายงั้นเลยวะ
ได้อยู่นะแพนด้ามันดันบน
อืม
พอมีสมองอยู่
เลี้ยงดักเลี้ยงดัก
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้อง
ไหวปะวะเราได้ปะวะ
มันเติมเลือดมาแล้วดิเฮีย
ต่อไปกาลียิงไปจิ้ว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 อุ้ยตายน่ะพี่ตายน่ะ
ไม่กลางกลางเข้าอยู่นะ
อืมดูก็ว่าจะเบากว่าปกติ มารีเล่นปวดอีกด้วย
เมียงระวัง
เอ้ยกูหิวกูขอโทษ
ไอ้สัตว์กูบอก บอกเลยไอ้เวนเรียบร้อยเป็นไงโดนตอกย้ำไหมมึง ถอยเลยถอยเลยกาลีเพื่อนถอยถอยถอย ถอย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  เดี๋ยวกูกันให้ถอยเลยถอยไป ถอยไป จุกคิดจะจุกคิดเออ
แม่งเซลกว่าสัตว์
นี่มึงไงไอ้ควายโบ้สามสี่ตัวมึงเข้าไปทำเหี้ยเลยแม่งเงินมึงช้าจังอะ แม่งเงินมึงช้าจังเพื่อน
เห็นอยู่ตายกี่ตัวแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย กูเหมือนกูได้ฟาร์มนะไอ้เหี้ยโดนแม่งเวทไปหมด
ไอ้เหี้ยมันหลบได้ไง
แม่งดอกสุดท้ายตลอดเลยนะถ้าไอวีนี่แม่ง มันน่ากลับไปเติมเลือดอะเราน่าจะเปิดดาร์กได้อยู่มั้ง เนี่ยให้เล่นอยู่เนี่ยตัวหนึ่ง
ดาร์กปะ ได้ปะวะ ไอ้เหี้ยเยน่า
มันมาละ
ว่ามัน
ทำบน
มาทันปะวะ
เยน่า เยน่ามันหลอยบนนะ เอาไงอะกลับไปกันไหม
ต้องการดีแพนด้ามันไม่มันไม่ไปอะ
ไม่ยืนนั่นมาแล้วไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
เฮียกาลีโดนนั่นดิ อุ้ยเต้ยขอโทษ
เออ
พอพอก็ได้นะชินพอได้นะเฮ้ยเอาดิ
ต้ามา
เป็นหน้าหลอดมาแหลก
นี่เฮเลนมันอยู่อีก
อยาก อยากเอาดาร์กมาแต่ไม่น่าได้
เฮเลนมันอยู่อ่ะ
โอ้ยอยู่เต็มเลย
ถอยไปกันบ้านแล้วนะถ้างั้นอ่ะ
เออกันเลยกันเลยเอาไม่ได้หรอก
แต่มันก็จะเอาแทนเลย
เราจะยื้อไหวไหมเต้ยเอ้ยมันเอาแล้วว่าเพื่อน
เออโอ้บนทีมไม่เอาไอ้นี่เลยวะ นี่น่ะลูกพี่เขาสั่งแล้วน่ะตรงตีน่ะเอาไหมกูมาอยู่
ไม่ทันไอ้เหี้ย
เตอร์ไปเลย เต้ย
แพนด้าโอ้โหชับ
โอ้ยชินไอ้เหี้ยถ่ายไปไกลเกินเพื่อน
เออ
กูเข้าไม่ถึง ถอยถอยดีกว่าปะ
เอาที่นี้ก่อน
ได้เนี่ยจบได้เนี่ย
เหลืออะไรวะลาวิวเนี่ย
ดาวเวทตัวเดียว
เออ ไอ้ยกูมีฟิกกูมีฟิก
ไม่เอาเข้าไปทุบก็จบ
ต้องเคลียร์โลกมันกัน
ชินไถชินไถมันออกไปเลย ตีป้อม
กูตายเฉยเลย สัส
เหลือ
ขอบคุณครับขอบคุณที่แบกครับ
ไอ้เหี้ยเมียมึงนะไอ้สัตว์
<laughs>
ทำเดียวกันกับกูเนี่ย
ครับขอบคุณที่แบกครับ
ไม่ว่าไปไม่ว่าไปว่าเขาด้วยมึงไงไอ้สัตว์ไอ้ชิบหายไอ้เหี้ย
ขอบคุณที่แบกเออกูไม่กูไม่ได้ที่ห้านะเว้ย
กูเนี่ยแหละ ตัว
ใช่เหรอ
เออ
มึงเหรอ
กู
เออไม่ผิดไม่ผิดเลยเพื่อน ผิดที่กูเอง